พอดีวิธีว่าที่ผมอัดคลิปมันหลุดนะครับเราขออภัยด้วยนะครับ อ่าวันนี้เราวิ่งไปแล้ว แล้ว ไอ้เดี๋ยวเราต่อไป ไปเร็วที่เป็น ที่ที่เป็นนินจาเลย ทุกคนผมกดผิด เกมมันแหลกมากเลยทุกคนอะไรเนี่ย ให้ผมทำอะไรก็ได้
First blood. Double kill.
ทุกคนเลยมันแหลกอะเนี่ยแหลกไม่เลิกเลย เมื่อวานนี้ผมยังเล่นได้สบายอยู่เลย เกมเราบอกอาจจะไม่มีเสียงพูดนะครับเพราะว่าผมลืมบันทึกไมค์นะ
ประหยัดเงิน
เดี๋ยวผมกระโดดยิงครับ โดนตก
First blood.
ตอนนี้ผมต้องปั๊มเลือดก่อนจะตายแล้วมันจะตายแล้วสี่สาม แต่ว่าเมื่อไหร่ผมจะเลิกทำที่ผมจะเลิกทำจะเลิกไอ้นี่ทันทีเลย เจ็ดหายทุกคน ตอนนี้น่าจะแปดโมงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ